สวัสดีครับ สัปดาห์นี้นะครับเรา ก่อนสอบ midterm นะฮะเรามาทบทวนความรู้เพื่อเตรียมตัวไปสอบ midterm กันนะครับ วันนี้เราก็จะมีอาจารย์ก็จะมีแบบฝึกหัด มาเฉลยแบบฝึกหัด 5 ข้อให้พวกเรานะครับ แบบฝึกหัดตัวนี้จะเป็นข้อสอบเก่านะฮะหวังว่าทุกคนจะกลับไปตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็สามารถสอบได้กันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มข้อที่1นะครับข้อที่1โจทย์ถามว่าจงแสดงสมการอธิบายการสั่นสะเทือนอย่างอิสระ ก็คือสมการการเคลื่อนที่นะครับของคานที่มีมวล m รองรับด้วยสปริงและความหน่วงที่ปลายคานด้านขวามือดังรูปนะฮะ ในรูปในโจทย์ก็จะเป็นรูปนี้ใช่ไหมครับมีคานอยู่1อันนะครับที่ปลายด้านขวามือเนี่ยรอง มีสปริงแล้วก็ ตัวหน่วงนะครับรองรับอยู่ นะครับ ก่อนที่เราจะหาสมการการเคลื่อนที่ได้เราต้องวาด free body diagram ของไอ้รูปนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ free body diagram นะครับ free body diagram ก็คือมีคานมีน้ำหนักของคาน mg นะครับกระทำที่กึ่งกลางคานก็คือ 0.5 L นะครับแล้วก็มีแรง เนื่องจากสปริงคือ kx นะครับแรงเนื่องจากตัวหน่วงก็คือ cx dot นะครับแล้วก็วาด kinetic diagram kinetic diagram ก็จะมี คานเนี่ยหมุนใช่ไหมครับคานเนี่ยหมุนก็จะมี theta double dot นะครับแล้วก็มี inertia moment of inertia ก็คือ I bar บวก md กำลังสอง นะครับ คราวนี้เรามาดูกฎเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตันเนื่องจากว่า คานเนี่ยเป็นการหมุนนะครับก็เลยต้องใช้สมการ sum moment เท่ากับ I theta double dot นะครับโดยที่ I เนี่ยเท่ากับ I bar บวก md กำลังสองนะครับ I bar ของคานนี้นะครับคิดที่ตรงจุด CG นะครับคิดที่ตรงจุด CG นะครับ ซึ่ง I ตัวนี้เนี่ยจะได้9ส่วน12 ml กำลังสอง นะครับแล้วก็ md กำลังสองตัวนี้จะได้1ส่วน16 ml กำลังสอง นะครับ เราก็แทนค่าลงไป นะครับตัวนี้คือ I ตัวนี้คือ theta double dot นะครับแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นแรง ที่กระทำกับคานก็จะมีอยู่2แรงก็คือแรงจากสปริง นะครับแรงจากสปริงแล้วก็แรงจากตัวหน่วง นะครับแรงจากตัวหน่วง โอเค ดังนั้นนะครับเราจะได้สมการการเคลื่อนที่ก็คือจัดรูปของสมการนี้ให้อยู่ในรูปนี้นะครับแล้วก็ทำให้สัมประสิทธิ์หน้า theta double dot เนี่ยเป็น1ก็คือเอา48ส่วน39คูณตลอดทั้งสมการนะครับเราจะได้สมการนี้เป็นสมการคำตอบนะครับ ข้อที่2นะครับมวล 50 นิวตันนะครับมวลน้ำหนัก 50 นิวตันรองรับด้วยสปริงที่มีค่าคงที่สปริง 4,000 นิวตันต่อเมตร รับแรงกระทำแบบฮาร์โมนิกที่มีช่วงกว้างและแอมพลิจูด 60 นิวตันด้วยความถี่ 6 รอบต่อนาทีนะครับตรงนี้โจทย์เขียนผิดนะฮะ6 รอบต่อนาที นะฮะจงหากอไก่ระยะยุบของสปริงเนื่องจากน้ำหนักของมวลนะครับขอไข่ระยะยุบของสปริง เมื่อแรง มีแรงกด 60 นิวตันคิดจากจุดไม่ยืดไม่หดนะครับคอควายช่วงกว้างแอมพลิจูด ของการสั่นของมวลคิดจากจุดสมดุลนะครับข้อกอไก่ก็ง่ายๆนะฮะระยะยุบหาระยะยุบสปริง เนื่องจากมีแรงกด 50 นิวตันนะครับแล้วก็ เดลต้าเท่ากับน้ำหนักหารด้วยค่า stiffness นะครับก็คือ 50 หารด้วย 4,000 ได้ 0.0125 เมตร หรือเท่ากับระยะยุบ 12.5 มิลลิเมตรนะครับ ขอไข่เมื่อมีแรงกด 60 นิวตันจะทำให้สปริงยุบตัวไป x เท่ากับ F ส่วน k นะครับ60 ส่วน 4,000 เท่ากับ 0.015 เมตร หรือเท่ากับระยะยุบเท่ากับ 15 มิลลิเมตรนะครับ ข้อคอควายช่วงกว้างของการสั่น เราต้องพิจารณาสมการการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ m mx double dot บวก kx เท่ากับ f 0 sin omega t นะครับ ตรงนี้มวลนะครับแต่โจทย์กำหนดให้เป็นน้ำหนักนะครับเราก็ต้องหามวลก่อนมวลก็คือเอา 50 หารด้วย 9.81 ค่า g นะฮะเท่ากับ 5.1 กิโลกรัม นะครับ แล้วความถี่ของแรงกระทำ นะครับ6 รอบต่อนาที6 รอบต่อนาทีนะครับคูณเป็นเรเดียนต่อวินาทีก็คือเอา2พายหาร 60 มาคูณนะครับ โอเคได้ 0.63 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ แทนค่าพารามิเตอร์ลงไปในสมการการเคลื่อนที่นะครับเราจะได้ว่าผลเฉลย ของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายเท่ากับสมการนี้นะครับ xp สมการนี้ แทนค่าของพารามิเตอร์ลงไปนะครับตรงนี้ f 0เท่ากับ 60นะครับ k เท่ากับ 4,000นะครับ m เท่ากับ 5.1 นะครับโอเมก้าเท่ากับ 0.63 นะครับโอเคเราก็ได้ว่าตัวนี้เท่ากับ 0.1 0.015 ไซน์ 0.63 t นะครับดังนั้นแอมพลิจูดการสั่นสะเทือนคือ 15 มิลลิเมตร นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อ 3 โจทย์ถามว่าจงหาผลเฉลยรวมของระบบ 1 องศาอิสระที่มีมวล 10 กิโลกรัม มีสัมประสิทธิ์ความหน่วง 20 นิวตันวินาทีต่อเมตรนะครับค่าคงที่สปริง 4,000 นิวตันต่อเมตร เมื่อกำหนดค่าเงื่อนไขเริ่มต้นคือ x 0เท่ากับ 0.01 เมตร x 0 dot เท่ากับ 0.0 เมตรต่อวินาทีนะครับ กอไก่ เงื่อนไขก็คือเมื่อมีแรงกระทำ ft เท่ากับ 100 cos 10t นิวตันนะครับขอไข่เมื่อเป็นการสั่นสะเทือนแบบอิสระนะครับหรือ free vibration นะครับเรามาคิดข้อกอไก่ก่อน ถ้าเป็น forced vibration นะครับจะมีสมการการเคลื่อนที่คือ mx double dot บวก cx dot บวก kx เท่ากับ f นะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าพารามิเตอร์เข้าไปในสมการการเคลื่อนที่ก็ได้ว่า 10x double dot บวก 20x dot บวก 4,000x เท่ากับ 100 cos 10t นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหาพารามิเตอร์ของการสั่นสะเทือนได้ดังนี้นะครับ ก็คือโอเมก้าหรือความถี่ของแรงกระตุ้นนะครับเท่ากับ 10 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ เอามาจากตัวนี้นะครับ 10 เรเดียนต่อวินาทีโอเมก้า n ความถี่ธรรมชาติเท่ากับ square root k ส่วน m เท่ากับ 20 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ damping ratio นะครับ damping ratio ก็คือแทนค่าในสูตรนี้เข้าไปจะได้ 0.05 นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่หน่วงนะครับ ความถี่ธรรมชาติของระบบที่มีความหน่วงก็เท่ากับ 19.49 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ แทนค่าในสูตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการสั่นสะเทือนในสภาวะคงตัวนะครับ การสั่นสะเทือนในภาวะคงตัวเท่ากับ xp นะครับ เท่ากับ x ใหญ่คูณกับ cos omega t ลบ phi นะครับ ลบ phi โดยที่ x ใหญ่เนี่ยเท่ากับสูตรนี้นะครับ เราก็แทนค่าพารามิเตอร์เข้าไป f 0เท่ากับ 100 นะครับ m เท่ากับ 10 นะครับ โอเมก้า n เท่ากับ 20 นะครับ โอเมก้าเท่ากับ 10 นะครับ แทนตัวนี้เข้าไปซีตาเท่ากับ 0.05 นะฮะ เราจะได้ว่าแอมพลิจูดการสั่นสะเทือนเท่ากับ 0.033 เมตรนะครับ แล้ว phi ตัวนี้นะครับคือ arc tan ของ2ซีตาโอเมก้า n โอเมก้าส่วนโอเมก้า n กำลัง2ลบโอเมก้ากำลัง2เท่ากับแทนค่าเข้าไปแล้วจะเท่ากับ 0.067 เรเดียนนะครับ แล้วก็เอามาเขียนคำตอบแทนค่า x ใหญ่กับ phi เข้าไปในสมการนี้เราก็ได้ว่า xp หรือการสั่นสะเทือนที่สภาวะคงตัวนะครับ จะเท่ากับ 0.033 cos 10t ลบ 0.067 เมตรนะครับต่อไปข้อขอไข่ เมื่อเป็นการสั่นสะเทือนแบบอิสระนะครับ เมื่อเป็นการสั่นสะเทือนแบบอิสระ การสั่นสะเทือนจะอยู่ในรูป xh นะฮะ xh หรือ homogeneous solution ของ x นะครับ เท่ากับ x ใหญ่ exponential ของลบซีตาโอเมก้า nt sin โอเมก้า d t บวก phi 0นะครับ phi 0เพื่อหาค่า x ใหญ่กับ phi 0ตัวนี้จะต้องใช้เงื่อนไขเริ่มต้น เงื่อนไขเริ่มต้นมีอยู่ 2 เงื่อนไขก็คือที่เวลาเท่ากับ0นะครับการกระจัดเท่ากับ 0.01 นะครับและความเร็วเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาทีนะครับ เราได้ว่า c1 เนี่ย ในเอกสารประกอบการสอนนะครับ เราจะได้ว่า c1 เนี่ยเท่ากับ x 0ก็คือ 0.01 และ c 2เท่ากับสมการนี้นะครับ ก็เท่ากับ 0.005 นะครับ เราก็จะได้ว่า amplitude ของการสั่นเนี่ยเท่ากับ square root c 1กำลัง2บวก c 2กำลัง2เท่ากับ 0.01 นะครับ แล้วมุมเฟส phi 0ตรงนี้เท่ากับ arctan ของ c 2ส่วน c 1เท่ากับ 0.05 เรเดียนนะครับ ดังนั้นการสั่นสะเทือนแบบอิสระจะได้ว่า x นะครับ xt ตัวนี้เท่ากับ 0.01 e กำลังลบ t sin 19.49 t บวก 0.05 นะครับ ต่อมานะครับข้อ 4 นะครับ กังหันปั๊มน้ำมวล 250 กิโลกรัม มีความไม่สมดุล 0.25 กิโลกรัมเมตร ช่องว่างระหว่างโรเตอร์และสเตเตอร์นะครับอยู่ที่ 5 มิลลิเมตร กังหันปั๊มน้ำนี้เดินเครื่องที่ความเร็วรอบ 600 ถึง 3,000 รอบต่อนาที จงคำนวณหาขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เพลาที่ทำให้โรเตอร์ไม่ชนกับสเตเตอร์นะครับ หากไม่คิดความหน่วงในแบบจำลอง นะฮะ โจทย์กำหนดให้ เพลาเนี่ยทำจากเหล็กนะครับ เหล็กกล้า ค่า modulus of elastic นะครับ ค่า E Young modulus นะฮะเท่ากับ 207 กิกะปาสคาลนะฮะ ค่า stiffness เนี่ยคำนวณได้จาก สมการนี้นะครับคำนวณได้จากสมการนี้ นะครับเพลาเนี่ยมีความยาว 2 เมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราพิจารณาก็คือเราพิจารณาสมการการเคลื่อนที่ของมันก่อน เนื่องจากว่ากังหันปั๊มน้ำเนี่ยเป็นการหมุนใช่ไหมครับการหมุนโดยที่มีมวลไม่สมดุลอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น สมการการเคลื่อนที่มันก็คือ m ใหญ่ x double dot m ใหญ่นี่คือมวลของกังหันปั๊มน้ำทั้งหมดนะฮะ m ใหญ่ x double dot บวก kx เท่ากับ m e โอเมก้ากำลังสองตัวนี้คือ แรงเหวี่ยงหนีศูนย์จากมวลเยื้องศูนย์นะครับ sin โอเมก้า t นะฮะ จากสมการนี้เราพบว่า แมกนิจูดของการสั่นสะเทือนเนี่ยจะเท่ากับ m เล็ก e หารด้วย m ใหญ่นะครับ r กำลังสองส่วน1ลบ r กำลังสอง นะครับโจทย์กำหนดให้ว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยต้องน้อยกว่า 5 มิลลิเมตร นะครับ 5 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเราก็ได้เงื่อนไขว่าการสั่นสะเทือนแมกนิจูด maximum ของมันเนี่ยต้องไม่เกิน 5 คูณ 10กำลังลบ 3 เมตรนะครับ แล้วก็เราก็แทนค่า me M เล็ก e เล็กตัวนี้เท่ากับ 0.25 นะครับ คือความไม่สมดุล หารด้วย 250 นะครับ ตัวนี้ซึ่งจากสมการนี้เราได้ r มา 2 ค่าก็คือ 0.9121 กับ 1.1180 นะฮะซึ่งเรามาดูกราฟตัวนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าไอ h นะครับ ค่า frequency response ของมันเนี่ย ที่ 0.129 0.9129 นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะได้ที่ 5 มิลลิเมตรพอดี และ 1.1180 นะครับ ได้ที่ 5 มิลลิเมตรพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้แอมพลิจูดการสั่นเกิน 5 มิลลิเมตร เราต้อง operate 2ช่วง ได้ 2 ช่วงก็คือช่วงที่ 1 กับช่วงที่ 2 นะครับ ช่วงที่ 1 กับช่วงที่ 2 นะครับ แล้วคราวนี้เราจะเลือกช่วงไหนนะฮะ เราจะเลือกช่วงไหน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเราเลือกช่วง 2 เนี่ย เวลามันเดินเครื่องเนี่ย มันจะเริ่มจากความเร็วรอบเป็น0ใช่ไหมครับ แล้วมาถึงความเร็วรอบใช้งานเนี่ย มันก็ต้องผ่านความถี่ธรรมชาติตรงนี้ ซึ่งมันจะชน ตัวโรเตอร์กับตัวสเตเตอร์มันจะชนกัน เพราะฉะนั้นเราให้เลือกเอาช่วงที่1มันเริ่มจาก0นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการชนกันเลย เริ่มจาก0มาถึงตรงนี้นะครับ เราเอาเลือกเอาช่วงที่ 1 ถ้าเราเลือกช่วงที่1เนี่ย เราจะได้ว่าที่จุดนี้จะเท่ากับความเร็วสูงสุดก็คือ 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ 3,000 รอบต่อนาที เพราะฉะนั้นเราเอา 3,000 รอบต่อนาทีเนี่ยมาคิดนะฮะ ก็ได้โอเมก้าเท่ากับ 3,000 คูณตัวนี้เท่ากับ 100 พายเรเดียนต่อวินาทีนะฮะ แทนค่าลงไปนะครับ เราจะได้โอเมก้า n เท่ากับ 344.13 เรเดียนต่อวินาทีนะครับจากนั้นเราก็มาหาค่า k นะฮะ จากสมการนี้โอเมก้า n เท่ากับ square root k ส่วน m นะฮะ เราได้ค่า k เท่ากับ 2.96 คูณ 10 กำลัง 7 นิวตันต่อเมตรนะครับ นิวตันต่อเมตร จากนั้นเราเอาค่า k ตัวนี้มาแทนค่าเพื่อหาเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเพื่อหาเส้นผ่าศูนย์กลาง ซึ่งค่า k เนี่ยต้องมากกว่าค่านี้นะครับ ค่า k ต้องมากกว่าค่านี้ เราแทนค่าลงไปแล้วเราแก้สมการมา เราจะได้ d เนี่ยต้องมากกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยต้องมากกว่า 297 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเพลาต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า 297 มิลลิเมตรนะครับ คือคำตอบ ข้อ 5 นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ The equation fx double dot บวก kx เท่ากับ f0 sin omega t นะครับ has steady state response of xp เท่ากับ f0 Over k minus m omega square นะครับ sin omega t plus theta นะครับไอ้ตัวนี้หมายความว่าสมการการเคลื่อนที่ตัวเนี้ยนะครับมี steady state response คือสมการนี้นะครับ where เมื่อ theta เท่ากับ0นะครับ theta เท่ากับ0เมื่อ omega น้อยกว่า omega n นะครับและ theta เท่ากับลบพายเมื่อ omega มากกว่า omega n นะครับเมื่อแรงกระทำ ft เป็น square wave ตามแสดงในรูปนี้นะครับกระทำกับมวล 1 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ค่า k สปริงเท่ากับ 4 นิวตันต่อเมตร จงหา steady state response ของมวล m นะครับในข้อนี้เราจะยังไม่ใช้ Fourier transform นะครับ เราจะใช้ frequency response นะครับ frequency response function มาคิดนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากสมการการเคลื่อนที่ของระบบก่อนก็คือ x double dot m เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเหลือ x double dot บวก 4x เท่ากับ f t นะครับ จากสมการเราจะได้ความถี่ธรรมชาติคือ 2 เรเดียนต่อวินาทีนะครับ หาผลเฉลยโดยใช้วิธีตอบสนองเชิงความถี่นะครับ เราจะให้สมมุติให้สมการการเคลื่อนที่อยู่ในรูปของตัวนี้นะครับ เราเปลี่ยน ft เป็น f0 sin omega t นะครับ การสั่นสะเทือนที่สภาวะคงตัวอธิบายได้ด้วยสมการนี้นะครับ ก็คือ h ขนาดของ h หรือ frequency response function นะครับ คูณกับ f0 นะครับ sin omega t บวก theta นะฮะ โดยที่ frequency response function h ตัวนี้เท่ากับ 1 ส่วน absolute ของ omega n กำลัง2ลบ omega กำลัง2นะครับ เมื่อ omega น้อยกว่า omega n theta เท่ากับ 0 เมื่อ omega มากกว่า omega n theta เท่ากับลบพายนะครับ ลบพายหรือ 180 ลบ 180 นะฮะ โอเคจากผลเฉลยในตัวอย่างที่ 4.2 นะฮะลองกลับไปดูนะครับ เราจะได้ผลเฉลยของสมการอยู่ในรูปนี้นะครับ xp เท่ากับ ca ส่วน pi นะครับ frequency response ที่ n เท่ากับ 1 นะครับ sin t omega theta 1 นะครับ frequency response ที่ n เท่ากับ 3 นะครับ sin 3t บวก theta 3 นะครับ บวกด้วย frequency response ที่ n เท่ากับ 5 นะครับ sin 5t บวก theta 5 นะครับ โอเค เราเอาตัวนี้มาเขียน เป็นตารางนะครับ เราได้ว่า n นะครับที่ n เท่ากับ1 frequency response เท่ากับ1ส่วน3นะครับ theta เท่ากับ 0 ที่ n เท่ากับ3นะครับ frequency response เท่ากับ1ส่วน5นะครับ theta เท่ากับลบ180 หรือลบพายนะฮะที่ n เท่ากับ5 frequency response เท่ากับ1ส่วน21นะครับ theta เท่ากับลบ180 หรือลบพายนะครับตามกราฟนี้นะฮะเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับเราก็แทนค่าลงไปเลย ที่ n เท่ากับ 1 ตัวนี้ frequency response ตัวนี้เท่ากับ1ส่วน3ที่ n เท่ากับ3 frequency response เท่ากับ1ส่วน5นะครับที่ n เท่ากับ5 frequency response เท่ากับ1ส่วน21นะฮะ theta 1เท่ากับ0 theta 3เท่ากับลบพายนะครับ theta 5เท่ากับลบพายนะครับนี่เราก็ได้คำตอบนะครับคำตอบด้วยวิธี frequency response นะครับ